สวัสดีค่ะ ประวัติศาสตร์สาวปีมานอนอยู่โรงเรียนอีกแล้ว คือมาหลับอยู่โรงเรียนเนาะบัดนี้เนาะ พุ่น คือหลับวะ เมื่อคืนฝนตกแฮงติ เมื่อคืนฝนตกฟ้าฮ้อง ย้านเลยบ่กล้านอน โอ้ ฟ้าฮ้องแฮงโพด หนูบ่กล้านอน เมื่อคืนหนูย้าน หนูก็เลยมานอนอยู่โรงเรียนค่ะ โอ้ หลับอีหลีเด้นี่ อ้วนคือบ่นอน อ้วนก็ง่วงคือกันเด้น่ะ ตาแดงๆ น่ะ คือบ่หลับอ่ะ หือ เห็นบ่ เห็นพี่เขานอนบ่นี่ วันนี้นอนแทนชายเลิฟนะคะ ชายเลิฟยืนอยู่นู่น โอ้ย ชายเลิฟก็นอนแล้วพุ่น โอ้ หลับละเลิฟหลับละ น้องยืนเฝ้า อ้วนยืนเฝ้าพี่ อ้วนยืนเฝ้าพี่นอน อ้วนยืนเฝ้าพี่นอน เต <laughs> เสกใจให้พ่อพริกแล้ว หลับเลย ถามแน่ เป็นหยัง เมื่อคืนฝนตกแฮงติ หือ เมื่อคืนฝนตกแฮงติ ฟ้าฮ้อง ฝนบ่มีดอก มีแต่ฟ้า ย้านก็เลยนอนบ่หลับ เอ เอ อะ เอ เอ อะ หลับซะล่ะ หลับตาแม่สิกล่อม เอ เอ อะ เอ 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 เกาคาง เกาคาง เกาคางให้ เออ เกาคางให้หลับ เกาคางให้นอน เอ เออ เกาให้ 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 <laughs> ทางพุ่นเสกทรายมาเร็ว <laughs> อะ เอ เอ อะ นอนจ้าล่ะ ทางนี้เด้ ทางนี้ยืนจอบเบิ่ง เอ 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 ว้าย เลิฟเขานอน อะ นอนจ้าล่ะ หลับตาแม่สิกล่อม นอนบ่อ้วนนอนบ่ อ้วนเอ้ยนอนนำพี่บ่นี่ เห็นพี่นอนบ่อ้วนเอ้ย หลับละเด้ออ้วนเอ้ย หลับแล้วหลับแล้ว นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงนอนลง อย่ามาตั้งกาใส่ บอกให้นอน ฮึบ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  นอนลงเร็ว นอนลงเบิ่งนี่เห็นบ่พี่เขานอนนี่แหมเร็วๆเร็วๆพี่ปีหลับละเด้อ ประวัติศาสตร์ครั้งแรกเด้อได้นอนอยู่โรงเรียนนี่ ขี้โพไข่อึงลึงเลยนะ <laughs> คันเขียวมึงขี้โพไหมค่ะเออ อ่ะรับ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 อ่ะนอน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  นอนนอนนอนเสียงเสาเด้อนี่แม่เสียงเสาเด้อนี่บ่สั่นบ่ได้เดี๋ยวเจอใต้เสกอ้วนนอนลงนอนลง นอนนอนโอ๊ย <laughs> ตกใจ ตกใจพอพดมาเอิ้นอ้วน อ่ะรับลงรับลงรับลง รับลงเพิ่นมาเอิ้นอ้วนตัวไปลองชุดซื่อๆเออ เออเพิ่นบ่ได้เอิ้นเจ้าของได้ล่ะ เพิ่นเอิ้นอ้วน ผู้บ่าวสิมาลองชุด ชุดสิได้ออกงาน ป๊าด ชุดนี้ยังใส่ได้อยู่บ่ทันเขิน ตั้งนานแล้วนะคะนี่ ตั้งแต่แม่อุ้ย ตั้งแต่แม่อุ้ยตัดให้แม่อุ้ยคือแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยบ่ ตั้งแต่แม่ยุ้ยตัดให้มา ป๊าดบ่เขินเสยเนาะตั้งโดนแล้วแม่ชุดนี้แหม แต่งองค์ทรงเครื่องเตรียมตัวออกงาน ลองชุดลองชุดออกงาน ทางนี้ก็นอนอย่าง <laughs> เอ้ยพุ่นน่ะเขาลองชุดกันอยู่พุ่นแหม เห็นไหม เขาลองชุดโอ้โห พี่บอกนอนดีกว่าพี่ว่า อุ้ยอุ้ย ดึบกระดึบกระดึบกระดึบ หน้าขาวมาละ ทาแป้งติ ฮะ ใน3 เดือน4 เดือน ของสาวปีนะคะนอน มานอนที่โรงเรียน นานๆจะเห็นทีนะคะ
พร
คอจัน คอจัน ฮัดอิงติงอิงติง ปล่อยแล้วพุ้นลูกกระสุน คือดิ้นแท้ล่ะนี่ ดิ้นเด้าเด้าเด้า นอนบังเสาค่ะ นอนบังเสา นอนเสี่ยงคน นอนเสี่ยงคนเด้ นอนบังเสา อยากอายคน <laughs> บังเสาหลับ อุ้ย หลับเลย หลับเลย เอ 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 เออ ดิ้นซ้ายดิ้นขวาอยู่ อยากนอนเด้ ย้านฟ้าเมื่อคืนนอนบ่อิ่ม อุ๊ย เต้ามิ่งก็หลับนะ นู่น เต้ามิ่งก็นอนค่ะ เต้ามิ่งก็นอนแล้วพุ้น เพิ่นแล่นเล่นกับน้องเมื่อยติเนาะ มื้อเช้าเนาะ หึ มื้อเช้าแล่นเล่นกับน้องมิ่งเมื่อยติ เอ้ยโช นอนต่อดีกว่า ปีปีว่า หลับต่อดีกว่า โอ้โห เลิฟลี่แหม ฮึด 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 เฮ้ย เฮ้ย ฮึด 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 เฮ็ดอีหยัง พะวบ พะวบ พะวบมา ฮะ พะวบ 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 ตะตึง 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 เฮ็ด จะดึง ตึง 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 เจาะ ตึง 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 เจาะ อะ ตึง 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 <laughs> อีหยังนี่ มือน้อยๆ เตะขึ้นมาหยัง ฮะ หมู่เพื่อนๆ เขายังยืนเล่นกันอยู่นะ มีหลับสาวปีกับน้องมิ่งนะคะ นอนแล้ว น้องมิ่งหลับอีหลี แต่สาวปีนี่นอนเล่น ตาแอ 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 อุ๊ย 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 ขยับ ขยับไปหาน้อง อ้วนบอกขยับมาอีกแน่ ขยับมาอีกแน่ ขยับมาอีกแน่ครับ ขยับมาอีกแน่ครับ อุ้ย อุ้ย เสียงรถพ่อเลินมา อุ้ย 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 ลุกแล้ว ลุกแล้ว เสียงรถพ่อเลินมา โอ้ เต่ามิ่งก็ลุกเลย เต่ามิ่งก็ลุกนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้แม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า